สวัสดีตอนเช้าค่ะที่อุดรธานีนะคะ น้องหญิงสิไปตลาดค่ะ ออกจากที่พักแล้วค่ะ ไปหาซื้ออะไรกินดีกว่า แม่ ออกจากที่พักใต้อาคารนี่ลมมันเย็นจังสินี่เอง ไม่น่าล่ะพนักงานเขาทักน้องหญิง เพราะลมมันเย็นอย่างนี้นี่เองจ้า เขาทักไปเลยว่ากลิ่นน้ำหอมโชย มาตั้งแต่ไกลอะค่ะ พอดีว่าเป็นคนผู้หญิงตัวหอมอยู่แล้วมั้งคะ อุ๊ย มายามใดก็พ้อพ่อใหญ่นี่ตัดต้นไม้ตลอดเลย เดือนที่แล้วก็ตัดค่ะ แสดงว่าลาวมักตัดต้นไม้เด้อพ่อใหญ่นี่ อ่ะ ตรงไปค่ะ เราจะไปตลาดบุญสลีปะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตลาดอะไรนะคะ เราจะไปออกไปเส้นนี้ค่ะ อันนี้เป็นวิทยาลัยสันติพลนะคะ วิทยาลัยสันติพลค่ะ 2 โมงเช้ายังไม่เห็นนักเรียนเลย หรือว่าเขาเรียน 10 โมงไม่รู้ ปกติมันต้องมีคนมาเรียนเลยนะ อ๋อ อาคารเปิดแล้ว ไฟเปิด นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่มันเงียบอย่างนี้เนาะ มีแต่รถ มาพักดูเลยค่ะ แต่บ่เคยเห็นจักเทื่อ ดูว่าเขาปิดเทอมตลอดเวลา ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็ได้เห็นเองว่ามีคนหรือไม่มีคน แต่ว่ามีรถเข้าออกอยู่ค่ะ หรือว่ามันยังเช้าอยู่ คนบ่ทันได้มาโรงเรียนกันนะคะ เอา เขาจะออกซ้ายหม่องนี้ค่ะ น้องหญิงจะออกซ้ายตรงนี้นะคะ นี่ เราจะไปเข้ามาในเมืองกัน วันนี้เราอยู่ในเมืองทั้งวันนะจ๊ะ โอเค ตรงไป ก่อนจะยูเทิร์นเข้าในเมืองนะคะ เฮาก็สิไปตลาดตรงนี้ก่อนนะคะ นี่จะไปดูตลาด ตรงไปนะคะ โอ้ย แต่ว่าฝนสิตก บ่เห็นสิตกเลยเนาะ แดดออกแล้วแม่ สงสัยฝนบ่มาละมั้ง ตกเมื่อวานอยู่ มื้อนี้เงียบแล้วจ้า ว่าระวังน้ำท่วมอะค่ะ เราก็จะตรงไปค่ะ ตี๋น้อยอยู่ตรงนี้เปิดสาขาแรก เป็นจังไดบุ อันนี้คาเฟ่ปะ นี่ค่ะ ตรงไปค่ะ นี่นะคะ ตลาดเราอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวปรับก่อน อุ้ย ทุเรียนเท่าไหร่อ่ะ 69 บาท มาถูกแท้ เลยสี่แยกไฟแดง หม่องยูเทิร์นนี่ไปจักหน่อยนะคะ เลยไปนิดนึงค่ะ โอ้โห รถทัวร์หนองคายเชียงใหม่เหรอ หรืออุดรเชียงใหม่ เราไม่เห็นไปเลยอะ ตรงไปค่ะ เอ้า นี่ตลาดเนี่ย เดี๋ยวดูดิ ชื่อตลาดอะไร เฮาสิมาซื้อกับข้าวเช้ากินอยู่นี่ค่ะ แล้วก็ไปทำงานค่ะ ถ้ามาอุดรทุกครั้งต้องมาตลาดนี้นะคะ เพราะว่ามันออกจากที่พักแล้วมันก็ไกล ยูเทิร์นที่ 2 แต่เราก็ต้องหาที่เราจะเลี้ยวให้ได้นะคะ ในเลี้ยวผิดชีวิตเราจะเปลี่ยนนะ ตอนนี้เขาก็บ่ว่าดอก เพราะว่าเขามีที่ให้จอดอยู่ นี่นะคะ อ๋อ รถทัวร์เกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นเข้ามา ก็มีที่ให้จอดอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ กสิกรไทยเหรอ มีธนาคารกรุงศรีไหมเนี่ย บุญสิริจริงด้วย เขาเอิ้นตลาดบุญสิริค่ะ นี่
ขัดเหยียบให้น้ำพุ่ง นี่
สิรับโอนเลย ตลาดอะไร เขารับโอน ซื้อปิ้งไก่ ข้างในตลาดก็มีฮอตเซเว่นนะคะ โอ้โห เซเว่นเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ บ่มีเงินสด เซเว่นไม่ได้ค่ะ น้องหญิงบ่มีเงินสดค่ะ แล้วก็ไม่มี wallet ก็บ่มีค่ะ โอเค ไทยสิริ ไม่ใช่บุญสิริ ตลาดไทยสิรินะคะ โอเคค่ะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ